เออพี่แม่งเย็น
ฉันมีคำถาม
ว่า
เธอคบกับฉันแล้วเธอมีอะไรดีขึ้นปะ
แต่งตัวดีขึ้นมั้งมี taste ขึ้นนิดนึง
อะไรอีก
คิดไม่ออก
ฉันคบกับเธอแล้วฉันได้ใช้ชีวิต แม่งได้ใช้ชีวิตลำบากไง พากูเข้าป่าอยู่นั่นแหละ
เออพี่แม่งเย็น
ฉันมีคำถาม
ว่า
เธอคบกับฉันแล้วเธอมีอะไรดีขึ้นปะ
แต่งตัวดีขึ้นมั้งมี taste ขึ้นนิดนึง
อะไรอีก
คิดไม่ออก อึ้งอยู่ แล้วเธออะ คบกับฉันแล้วเธอมีอะไรดีขึ้นปะ
ฉันคบกับเธอแล้วฉันได้ใช้ชีวิต
จริงเหรอ
แม่งได้ใช้ชีวิตลำบากไง พากูเข้าป่าอยู่นั่นแหละ วันๆไม่ต้องทำอะไรหาซื้อเสียเงินซื้อของเดินป่า แล้วก็ไปลำบากทุลักทุเลอยู่ในป่า กลับมาแม่งปวดขา
แต่นี่นะกลับมากรุงเทพเธอก็แบบนั่งรถสบายๆ